สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตกผลึกความคิด ท่ามกลางทิวเขาหินปูนสลับซับซ้อนที่ตั้งตระหง่านเสียดฟ้า โอบล้อมไปด้วยหมอกสีขาวจางๆ ยามเช้า และสายน้ำโขงสีปูนที่ไหลเอื่อยทอดยาวสุดลูกหูลูกตา นี่คือภาพจำของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ดินแดนที่ชาวโลกต่างมองเห็นเพียงความเงียบสงบ ความเนิบช้า และวิถีชีวิตที่แสนจะเรียบง่าย เปี่ยมด้วยเสน่ห์ทางวัฒนธรรม แต่ทว่า ภายใต้ฉากหน้าที่งดงามราวกับภาพวาดนั้น ลาวกำลังเผชิญกับพายุที่สมบูรณ์แบบ หรือ Perfect Storm ลูกใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ มันคือมหันตภัยทางเศรษฐกิจที่ถาโถมเข้ามาพร้อมกันทุกทิศทาง ค่าเงินกีบที่เคยใช้จับจ่ายได้ตามปกติ กลับอ่อนค่าลงอย่างน่าหายใจ จนแทบจะไร้มูลค่าในสายตาตลาดโลก หนี้สินสาธารณะของประเทศที่พุ่งทะยานทะลุเพดานความยั่งยืน จนนำไปสู่คำถามที่ดังก้องไปทั่วโลกว่า ประเทศเล็กๆ แห่งนี้กำลังจะเดินหน้าเข้าสู่ภาวะล้มละลายหรือไม่ครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ขอให้ทุกท่านหยุดความคิดนั้นไว้สักครู่ ในขณะที่สายตาของคนทั้งโลกกำลังจับจ้องไปที่วิกฤตการณ์บนผืนดิน น้อยคนนักที่จะล่วงรู้ความจริงที่ว่า ลึกลงไปใต้ผืนดินที่พวกเขายืนอยู่นั้น มันกำลังซ่อนความลับที่มีมูลค่ามหาศาลเกินกว่าจะจินตนาการ ความลับที่ว่านี้คือ แหล่งแร่ธาตุหายากที่เปรียบเสมือนลมหายใจของโลกอนาคต ซึ่งเทคโนโลยีสมัยใหม่จะขาดมันไปไม่ได้เลย และนี่เองคือจุดเปลี่ยนสำคัญ เป็นกุญแจดอกสุดท้ายที่จะไขประตูเพื่อพลิกชะตากรรมของชาติ จากประเทศลูกหนี้ที่ใครๆ ต่างกังวล ให้ก้าวขึ้นสู่การเป็นว่าที่เศรษฐีใหม่แห่งอาเซียนได้อย่างภาคภูมิครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน เรื่องราวของการค้นพบขุมทรัพย์ที่จะพลิกโลกของ สปป.ลาว อย่างแท้จริงครับ ก่อนที่เราจะก้าวเดินไปถึงแสงสว่างแห่งความหวัง เราจำเป็นต้องทำความเข้าใจกับความเจ็บปวดที่ผ่านมาเสียก่อน หากเราย้อนเวลากลับไปในช่วงปี 2020 ถึง 2023 ช่วงเวลานั้น ลาวต้องเผชิญกับมรสุมวิกฤตที่หนักหนาสาหัส และรุนแรงที่สุดนับตั้งแต่มีการก่อตั้งประเทศมาเลยทีเดียวครับ ตัวเลขหนี้สินสาธารณะของลาวนั้นพุ่งสูงขึ้นจนน่าตกใจ โดยเกินกว่าระดับ 100% ของ GDP ซึ่งหนี้สินก้อนโตส่วนใหญ่นั้น เกิดจากการกู้ยืมเงินตราต่างประเทศมาลงทุนมหาศาลในโครงสร้างพื้นฐานขนาดยักษ์ ไม่ว่าจะเป็นโครงการเขื่อนผลิตไฟฟ้าจำนวนมาก จนได้รับสมญานามว่า Battery of Asia และเมกะโปรเจกต์อย่างโครงการรถไฟความเร็วสูง แต่แล้วเมื่อโลกต้องเผชิญกับการระบาดของโควิด-19 และซ้ำเติมด้วยราคาน้ำมันในตลาดโลกที่พุ่งสูงขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ดุลการชำระเงินของลาวที่เคยประคับประคองมาได้ ก็พังทลายลงอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ครับ
ผลกระทบที่ตามมาคือ เงินกีบอ่อนค่าลงอย่างรวดเร็วกว่า 50-60% ทำให้ราคาสินค้านำเข้าแพงขึ้นเป็นเท่าตัว ประชาชนต้องเผชิญกับภาวะข้าวยากหมากแพง และการขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างหนัก จนนักวิเคราะห์เศรษฐกิจจากทั่วทุกมุมโลกต่างพากันกาหัว และตั้งข้อสังเกตว่า ลาวอาจจะมีชะตากรรมไม่ต่างจากศรีลังกา และกลายเป็นศรีลังกาอันดับต่อไปในภูมิภาคนี้ครับ แต่ทว่าในความมืดมิดที่ดูเหมือนจะไร้ทางออกนั้น รัฐบาลลาวไม่ได้นิ่งเฉยหรือยอมจำนนต่อโชคชะตาแต่อย่างใดครับ พวกเขากำลังเร่งเครื่องจักรทางเศรษฐกิจตัวใหม่ ที่ไม่ใช่เพียงแค่การผลิตกระแสไฟฟ้าขายเหมือนในอดีต แต่มันคือยุทธศาสตร์ใหม่ในการขายแผ่นดิน ซึ่งในบริบทนี้หมายถึงการเปิดประตูดึงดูดการลงทุนเพื่อขุดเจาะทรัพยากรธรรมชาติที่โลกกำลังโหยหาอย่างที่สุดครับ และเมื่อประตูประเทศถูกเปิดออกอีกครั้ง เหล่าธรณีวิทยาผู้เชี่ยวชาญ และบริษัทข้ามชาติยักษ์ใหญ่ก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาสำรวจพื้นที่ และสิ่งที่พวกเขาได้ค้นพบนั้น มันยิ่งใหญ่และน่าตื่นเต้นเกินกว่าคำว่าเซอร์ไพรส์จะอธิบายได้หมดครับ พระเอกคนแรกในเรื่องราวการกู้ชาตินี้คือ แร่โพแทส หรือเกลือโพแทส ซึ่งเป็นวัตถุดิบหัวใจสำคัญในการผลิตปุ๋ยเคมีเพื่อการเกษตร ข้อมูลจากการสำรวจล่าสุดได้ยืนยันข้อเท็จจริงที่น่าตื่นเต้นว่า ลาวมีแร่โพแทสสำรองมหาศาลติดอันดับต้นๆ ของทวีปเอเชีย โดยแร่มหาเมืองนี้ซ่อนตัวอยู่ในแอ่งท่าแขก และแอ่ง Vientiane นั่นเองครับ บริษัทเอเชียโพแทสอินเตอร์เนชั่นแนลยักษ์ใหญ่จากประเทศจีน เล็งเห็นศักยภาพนี้จึงได้เข้ามาทุ่มเงินลงทุนมหาศาลเพื่อสร้างฐานการผลิตปุ๋ยโพแทสที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ณที่แห่งนี้ ท่านผู้ชมลองจินตนาการดูสิครับ ในวันที่โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตความมั่นคงทางอาหาร และราคาปุ๋ยในตลาดโลกพุ่งสูงขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ประเทศลาวกำลังนั่งทับอยู่บนภูเขาปุ๋ยที่คนทั้งโลกกำลังต้องการ นี่คือแต้มต่อที่สำคัญอย่างยิ่งครับ แต่ยังมีสิ่งที่น่าตื่นเต้นและล้ำค่ายิ่งกว่าปุ๋ยโพแทส นั่นคือสิ่งที่ซุกซ่อนอยู่ในภูมิประเทศแถบแขวงหัวพันและแขวงเชียงขวาง มันคือ Rare Earth หรือแร่หายาก ซึ่งเปรียบเสมือนหัวใจสำคัญของการผลิตเทคโนโลยีแห่งอนาคต ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า EV ชิปในสมาร์ทโฟน ไปจนถึงชิ้นส่วนในอาวุธยุทโธปกรณ์ระดับสูง ปัจจุบันจีนคือเจ้าตลาดผู้ผูกขาด Rare Earth ของโลก และการที่จีนเข้ามาปักธงสำรวจในลาว นั่นมีความหมายโดยนัยว่า ลาวกำลังจะถูกดึงเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทานเทคโนโลยีระดับโลกครับ มูลค่าของมันนั้นมหาศาลจนยากจะประเมินได้ หากมีการบริหารจัดการ ขุดเจาะและสกัดอย่างถูกวิธีครับ นอกจากนี้เรายังลืมเรื่องราวของทรัพย์สินที่เก่าแก่แต่คลาสสิกไปไม่ได้ครับ นั่นคือทองคำและทองแดง เหมืองเซโปน ในแขวงสะหวันนะเขต คือตำนานเหมืองแร่ที่ยังมีลมหายใจ แม้จะมีการขุดเจาะกันมาอย่างยาวนาน แต่การสำรวจครั้งใหม่ๆ ยังคงพบสายแร่ทองคำและทองแดงที่ขยายตัวออกไปอย่างต่อเนื่อง ราวกับว่าแผ่นดินนี้ไม่มีวันสิ้นสุดความมั่งคั่งครับ บริษัทภูเบี้ยไมนิ่ง คือหนึ่งในผู้เล่นสำคัญที่สร้างรายได้เข้าสู่ภาครัฐของลาวปีละหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ และในปี 2023 ที่ผ่านมา สถิติใหม่ได้เกิดขึ้น เมื่อมูลค่าการส่งออกแร่ธาตุของลาวพุ่งสูงขึ้นจนสามารถแซงหน้ามูลค่าการส่งออกกระแสไฟฟ้าได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ นี่คือสัญญาณชีพจรทางเศรษฐกิจที่เริ่มกลับมาเต้นแรงและมีพลังขึ้นมาอีกครั้งอย่างชัดเจนครับ เพื่อต่อยอดความสำเร็จนี้ รัฐบาลลาวได้ประกาศแผนยุทธศาสตร์แร่ธาตุฉบับใหม่ โดยเน้นนโยบายการแปรรูปแร่ธาตุภายในประเทศ แทนการขุดแล้วส่งออกแร่ดิบเหมือนในอดีต เพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าครับ นี่คือวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ที่จะเปลี่ยนสถานะของลาวจากที่เป็นเพียงคนขายดิน ให้กลายเป็นผู้ผลิตวัตถุดิบอุตสาหกรรมป้อนสู่ตลาดโลกครับ แต่ทว่ามีแร่ธาตุเพียงอย่างเดียวนั้นยังไม่พอต่อความสำเร็จครับ คุณจำเป็นต้องขนส่งมันออกไปขายให้ได้ด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุด และนี่คือการปรากฏตัวของจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่เข้ามาเติมเต็มภาพนี้ให้สมบูรณ์แบบครับ นั่นคือ รถไฟความเร็วปานกลางลาวจีนครับ จากประเทศที่ถูกปิดกั้นทางภูมิศาสตร์ ไม่มีทางออกสู่ทะเล ได้พลิกโฉมเป็นศูนย์กลางการเชื่อมโยงการคมนาคมในพริบตา แร่โพแทชจากท่าแขก แร่หายากจากทางเหนือ สามารถถูกขนส่งตรงเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรมในมณฑลต่างๆ ของจีนได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ส่งผลให้ต้นทุนโลจิสติกส์ที่เคยแพงระยิบ ลดฮวบลงทันที นอกจากนี้ ท่าเรือบกหรือ dry port ที่ท่านาแล้ง และเขตเศรษฐกิจพิเศษต่างๆ ก็กำลังผุดขึ้นมาราวกับดอกเห็ด เพื่อรองรับอุตสาหกรรมการแปรรูปที่กำลังเติบโตครับ สมการนี้ดูเหมือนจะลงตัว จีนต้องการทรัพยากรเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ส่วนลาวต้องการเงินทุนและเทคโนโลยีเพื่อการพัฒนา นี่คือการแต่งงานทางผลประโยชน์ที่ดูเหมือนจะวินวิน หรือได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย แต่ลาวก็จำเป็นต้องระมัดระวังอย่างยิ่งครับ เพราะการพึ่งพาจีนมากจนเกินไป เปรียบเสมือนดาบสองคม ลาวจะต้องบริหารจัดการทรัพยากรเหล่านี้อย่างชาญฉลาดและรัดกุม เพื่อไม่ให้ตกอยู่ในสถานะเป็นเพียงเหมืองหลังบ้านของชาติมหาอำนาจ แต่ต้องยืนหยัดที่จะเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจที่มีศักดิ์ศรีและเท่าเทียมครับ สุดท้ายแล้ว คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ รายได้มหาศาลที่จะหลั่งไหลมาจากใต้ดินนี้ จะตกถึงมือประชาชนลาวอย่างทั่วถึงหรือไม่ครับ เพราะบทเรียนจากหลายประเทศทั่วโลกสอนให้เรารู้ว่า คำสาปทรัพยากรนั้นมีอยู่จริง หากมีการคอร์รัปชันเกิดขึ้น และขาดการบริหารด้านสิ่งแวดล้อมที่ดีพอ ทรัพย์สินอันล้ำค่าก็อาจจะกลายเป็นหายนะที่ทำลายชาติได้เช่นกันครับ แต่ถ้าหากลาวทำได้สำเร็จ ถ้าลาวสามารถใช้โมเดลความสำเร็จเดียวกับประเทศนอร์เวย์ หรือกลุ่มประเทศเศรษฐีน้ำมันในตะวันออกกลาง ในการจัดตั้งกองทุนความมั่งคั่งจากทรัพยากรธรรมชาติได้ ลาว ประเทศเล็กๆ ที่เคยถูกมองข้ามมาตลอด วันนี้พวกเขากำลังถือไพ่ใบสำคัญที่สุดอยู่ในมือ ไพ่ใบนั้นมีชื่อว่า แร่ธาตุแห่งอนาคต จากการดิ้นรนในวิกฤตหนี้สิน สู่โอกาสทองในการก้าวขึ้นเป็นเศรษฐีใหม่แห่งอาเซียน เส้นทางสายนี้แน่นอนว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่มันคือทางรอดเดียวที่ดูสว่างไสวและมีความหวังที่สุดในเวลานี้ครับ จับตาดูประเทศลาวเพื่อนบ้านเราให้ดีนะครับ เพราะมังกรที่เคยหลับอยู่ใต้ผืนดินแห่งนี้ บัดนี้กำลังตื่นขึ้นแล้วครับ